แนวโน้มฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นรอบใหม่มาแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน 2566 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้และลักษณะอากาศโดยทั่วไปตลอด 7 วันข้างหน้า จากที่บริเวณประเทศไทยของเราได้ประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการหลายพื้นที่ได้สมหวังรับอากาศหนาวทั้งยังได้สัมผัสกับหมอกแม้จะอยู่ในกรุงเทพก็ยังได้ชื่นชมเช่นกันถึงแม้ว่าในช่วงนี้มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่หลายพื้นที่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นกันได้อีกทั้งในช่วงปลายสัปดาห์ที่จะถึงนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ทำให้หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไรฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรานั้นได้อ่อนกำลังลงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน โดยมีเส้นแห่งความเย็นถึงหนาวปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและยังมีเส้นความเย็นปกคลุมบริเวณภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกแต่ในช่วงกลางวันเส้นแห่งความร้อนชื้นหรือเส้นไอโซบาร์ที่ 1010 จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคกลางลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีโอกาสเกิดความเย็นถึงหนาวได้ในตอนเช้าส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นโดยเริ่มมีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันประกอบกับลมมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังอ่อนถึงปานกลางด้วยแต่ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างที่มีร่องมรสุมพาดผ่านจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-18 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลักษณะอากาศดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในบริเวณเขตพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ใกล้แม่น้ำลำธารลำคลองหรือพื้นที่ตามแนวเทือกเขาและพื้นที่เขตชุมชนเมืองอันเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุมเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้โดยจะเริ่มมีกำลังแรงในช่วงวันที่ 25-30 พฤศจิกายนจึงส่งผลทำให้อุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยของเราจะปรับลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสพร้อมทั้งมีลมหนาวแรงพัดปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก ในขณะที่ลมมรสุมพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เข้าปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจากการที่มีมวลอากาศเย็นมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยจึงดันทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้ขยับตัวต่ำลงไปปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างแต่ยังคงดึงดูดลมมรสุมให้พัดพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่ 26-27 พฤศจิกายนด้วยส่วนบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้มีแนวโน้มว่าลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยคาดว่าบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวแอดมินและทีมงานจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ กับหลายปัจจัยที่จะเข้ามาส่งผลกระทบทำให้ลักษณะอากาศมีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงปลายสัปดาห์นี้พร้อมทั้งขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ